สวัสดีค่ะหมอโอรีวิวนิทานนะคะ วันนี้หมอโอจะมารีวิวนิทานเรื่อง ลูกหมีอาบน้ำค่ะ Bears in the bath นะคะก็ของแพรวเพื่อนเด็กนะคะเล่มนี้สองร้อยยี่สิบห้าบาทนะอันนี้หมอโอซื้อมา ก็รู้สึกจะเป็นพิมพ์ครั้งที่หนึ่งเลยเอ่อเรื่องโดยเชอร์รี่พาเรนโทนะคะภาพโดยเดวิดวอลเกอร์แปลโดยสุภาวดีโกมารทัศน์นะคะก็ดูสิเจ้าลูกหมีสี่ตัวมันมีก่อนหน้านี้สองภาคด้วยนะลูกหมีเข้านอนแล้วก็ลูกหมีนั่งเก้าอี้เดี๋ยวถ้าหมอโอหาเจอแล้วจะเอามาเล่มนี้ซื้อเป็นอันที่เล่มที่สามนะคะก็มันจะมีชื่ออันนี้ก็เป็นฟองสบู่เต็มเลยอันนี้หนังสือเล่มนี้ดีนะไม่มีแบบตัวหนังสือแบบ อารัมภบทอะไรเลยอะนะเปิดมาก็จะเป็นนิทานเลยนะคะ ค่ะลูกหมีอาบน้ำแต่ว่ามันเป็นกลอนด้วยนะคะก็คือ ชื่นชมคนแปลมากเลยแปลเก่งจังเลยอะไม่ใช่แค่แปลนะแปลแล้วยังต้องมาทำให้มันเป็นกลอนด้วยนะคะเขาก็บอกว่ามีน้ำเต็มอ่างรวมทั้งสบู่ฟองน้ำก็อยู่วางไว้ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเอ๊ะเจ้าลูกหมีมันหายไปอันนี้ก็คือพี่หมีนะตัวใหญ่เนี่ยนะคะ พี่หมีนะคะอ้าวแล้วเจ้าลูกหมีมันไปไหนกันล่ะอ้าวนี่ตัวนี้มันชื่อตรงเตงนะคะนี่โอ้โหตัวสกปรกเปื้อนฝุ่นหมดเลยนะมีใยแมงมุมติดหัวด้วยสนด้วยนะนี่เจ้าตัวนี้ชื่อว่าปุกปุยนะคะนี่ก็โอ้โหเดินมาแฉะเปื้อนไปหมดเลยนะโคลนอันนี้เจ้าตัวนี้ชื่อลายจุดก็น่ารักไหม ค่ะก็โอ้โหเหงื่อเต็มตัวเลยนะคะไปวิ่งมามอมแมมเลยไอ้เจ้าตัวนี้อะไรเนี่ย อืม อันนี้ตัวนี้ชื่อสีเหลืองนะกลิ่นเหม็นค่ะ ก็สีเหลืองแต่กลิ่นเหม็นตลกดีไหมโอ้โหดูมารวมตัวกันสิดูดิโอ้โห ไม่ไหวเลยเนาะเออพอพี่หมีเรียกมาอาบน้ำแต่ละตัวทำยังไงอ้าวถอยหนีถอยหนีวิ่งหนีนะพี่หมีเขาก็เลยอ้าวจะทำยังไงดีเนี่ยนี่ไงพี่หมีเขาพยายามจับแล้วนะ จับจับจับก็ยังจะวิ่งหนีกันอีกอ่ะสุดท้ายนะพี่หมีเขาก็เลยอ่ะงั้นเธอก็หนีไปแล้วฉันก็เลยลงอ่างเองอะไรอย่างเงี้ยพอลงอ่างก็สู้ๆซ่าๆอาบอาบขัดถูเนาะไอ้เจ้าลูกหมีก็อาสนใจก็มาดูก็เลยมาลงน้ำทีละตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นจังหวะที่น่ารักมากเลยสุดท้ายก็อาบน้ำมาจนสะอาดนะก็เป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยนะคะแล้วก็ไม่มีคำบรรยายยาวๆเลยนะไม่ต้องให้หมอโออ่านเลยก็เหงาๆดีเหมือนกันค่ะเล่มใหญ่นะหนาเลยก็สองร้อยกว่าบาทแต่ว่าคือกลอนพวกนี้มันมันทำให้แบบ คือถ้าลูกหมอโอฟังเขาก็จะบอกว่าแหมมันเป็นคำกลอนเลยนะ ก็ตอนเด็กๆเขาก็ไม่เข้าใจหรอกนะแต่เดี๋ยวนี้เริ่มไปโรงเรียนโตเขาก็เริ่มจะรู้มากขึ้นนะคะน่ารักดีหนังสืออันเนี้ยนะ ค่ะก็เป็นบรรยายความสนุกนะคะค่ะก็ขอบคุณที่กดติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ หมอโอรีวิวนิทาน หมอโอชอบอ่านหนังสือ